คาถาเรียกเงิน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ